สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าพนุชก็เข้าป่าเห็ดอีกแล้วนะคะ เข้าทุกวันเลย ตอนนี้ ป้าต้องหาเห็ดเนาะ หาเห็ดเอาไว้กินปีหน้า อืมป้าเป็นคนชอบเห็ด สวยงามไหมคะ อืม ทากมันกินเนาะ เออ แย่งทากกัน ถอดถุงมือก่อน ป้าไม่ถนัด แย่งทากกัน อืม ตอนนี้มันก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วนะคะ เพราะว่า เขามาเก็บกันเยอะ มันก็พอมีอยู่เนาะ นี่ครั้งที่สามแล้วป้าเข้ามา ในป่านี้ เขาก็เก็บกันทุกคนนะไม่ใช่แต่ป้าคนเดียว บางทีไป ไปไปป่าไหนก็ไม่ได้เห็ดนะ เพราะว่าเขาเขาเอาไปก่อน <laughs> เขาเอาไปก่อนป้าก็เลยไม่ได้ ได้ดอกตูมๆอันนี้ก็ลอยลอยเขามาเอาก่อนแล้วนี่ ป้าก็ได้ดอกน้อยๆน้อยๆไปแล้วกัน ป้าถอนมาแบบนี้นะ เดี๋ยวป้าก็ ตัดเนาะ ตัดโคนมันออกแล้วก็ฝังดิน อืมโอ้ยถือถือกล้องสายหน่อย <laughs> ฝังดินเอาไว้ให้มันขึ้นปีหน้านะคะ เดี๋ยวเขาก็ขึ้นใหม่ เดี๋ยวเดินไปไว้ที่ตะกร้า ฝนก็ลงเม็ดยิ้ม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  ฝนก็ลงเม็ดยิ้มยิ้ม เนี่ยเพิ่ง เพิ่งได้แค่นี้วันนี้ ตัดโคนก่อน ตัดโคนเขาแล้วก็เอา เอาฝังดินนะคะ ปีหน้าเขาจะได้มีเชื้อ เชื้อต่ออีก จับกล้องมือเดียวด้วยเหอะวันนี้ ไม่ได้เอาขาตั้งมา มันฝนตกเนาะ ป้าก็เลยไม่เอา อืม ทากก็มีนะ ก่อนจะเอาไปกินก็ต้องทำความสะอาดให้ดี ล้างจน ล้างจน แกะออกให้หมดอะ แต่ป้าไม่กินด้วยนะเนี่ย จะไม่กินเห็ดนี้ก็กินแก่คันตะแร แล้วก็เห็ดหนังไก่ ได้เห็ดหนังไก่มาดอก ดอกเบลเลอร์เลย คิดว่าใช่นะ เหมือนคันตะแรเลย แต่ดอกใหญ่มาก ถอดถุงมือออก จับกล้องไม่ถนัดเนอะอืม เดี๋ยวหาต่ออีกหน่อย ตอนแรกอะ ตอนแรกนะ เห็ดเยอะ เยอะมาก แต่ตอนนี้เริ่มหมดแล้ว เพราะว่ามีแต่คนหาเห็ดอะ เข้าป่าไหนก็ลาบป่านั้น <laughs> คนหาไปก่อน <laughs> ป้าก็เลยไม่ได้ มาตรงนี้สิ มีหรือเปล่า ตรงไหนเนาะ หาใหม่หาใหม่ โอ้ ได้นี่อีกแล้วดอก ตอนนั้นไม่ มีมากเลยนะคะ เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยแหละเนาะ เออ ตอนนี้ ก็หายากหน่อย กบเข้าไว้ ปีหน้าค่อยมาเอาใหม่ สงสัยจะมาเก็บอีกหนเดียวก็เลิกหยุดหยุดเก็บแล้วแหละ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีเนาะ ฝนก็เริ่มครึ้ม มันก็จะหมดแล้วแหละ มันก็จะเริ่มบายแล้วแหละ อืม จับกล้องมาทางนี้อีก เดินหา โอ้ นี่อีกสองดอก มันไม่เหมือนตอนนั้นอะเป็นฝูงเป็นกลุ่มเลย เนาะ นี่ ตอนนี้ก็ได้อีกแล้วนะ นี่เห็นไหม ที่อยู่แบบนี้ เห็ด นี่เขาก็จะอยู่แบบนี้ ต้องหาไปเรื่อยๆ หมดก่อนนี้ก็กลับบ้านแล้ว ให้บอยเฟนมาช่วย <laughs> อยู่แถบนู้น อืด ถอนแล้วก็ตัดรากเนาะ เออ ป้าก็มาทำคลิปสั้นๆให้ทุกคนดูนะจ๊ะ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ที่ให้กำลังใจป้านุชเนาะ ยังไงก็ขอฝาก กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งให้ป้าด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ